อืมอันนี้น่าสนใจ มีคนบอกว่าพาร์เกอร์ใช้พลังแมงมุมตัวผู้สะกดจิตตัวเมียได้ หยุดเลย ขอร้องเค
เฮ้
เจ้าแห่งแมงมุม
<laughs>
เราอยู่บนนี้ทั้งวันเลยได้ไหม ข้างล่างวุ่นวายชะมัด แท้ที่จริงแล้วสไปเดอร์แมนก็คือปีเตอร์พาร์เกอร์ คือฟังนะ ผมไม่ได้เป็นคนฆ่ามิสเตริโอ แต่เป็นโดรนต่างหาก
แต่โดรนพวกนั้นเป็นของเธอนี่
ใจหนึ่งของเธอรู้สึกโล่งไหม
เธอหมายถึงอะไร
ตอนนี้ทุกคนรู้ความจริง ไม่ต้องปกปิดหรือโกหกใครอีกแล้ว
เขาบอกเลยนะว่า ฉันไม่ได้อยากโกหกเธอเลย แต่จะบอกคนอื่นยังไงว่าเราเป็นสไปเดอร์แมน ตอนนี้คนรู้กันทั่ว ฉันไม่ได้ห่วงตัวเอง แต่มันกำลังทำร้ายคนอื่น ฉันคิดอยู่ว่าจะแก้ไขเรื่องทั้งหมดนี้ยังไง
อ้าวปีเตอร์ ลมอะไรหอบเจ้ามาเนี่ย
ขอโทษที่รบกวนคุณนะครับ
เราปกป้องมาครึ่งจักรวาลด้วยกันฉันไม่คิดว่าเธอจะต้องสุภาพกับฉันขนาดนั้นก็ได้
โอเค สตีเฟน
เออไม่ชินหูแต่อนุญาต
มิสเตริโอเปิดเผยตัวตนผม ชีวิตผมเลยพังพินาศ คุณช่วยเสกไม่ให้มันเกิดขึ้นได้ไหม
สเตรนจ์อย่าใช้เวทมนต์นั่นมันอันตรายเกินไปไม่ต้องห่วงฉันไม่ใช้แน่คนทั้งโลกจะลืมว่าปีเตอร์พาร์เกอร์คือสไปเดอร์แมน
เดี๋ยวทุกคนเลยเหรอ เหลือไว้สองคนได้ไหม
เวทมนต์เลือกคนไม่ได้
แปลว่า เอ็ม เจ จะลืมทุกเรื่องที่เราเผชิญด้วยกัน
อย่ายุ่มย่ามกับเวท
เออแล้วเน็ตที่เป็นเพื่อนซีผม ป้าเมย์ก็ควรรู้ความจริง
หยุดพูดสักแป๊บ
เออเรียบร้อยแล้วเหรอ
ธันวาคมนี้เราได้เปลี่ยนแปลงเสถียรภาพของกาลเวลาและอวกาศ multiverse เป็นสิ่งที่เราหยั่งรู้น้อยนิดจนน่าเกรงขามปัญหาคือนายที่พยายามใช้ชีวิตสองแบบยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งอันตรายมากเท่านั้นจงระวังในสิ่งที่ต้องการพาร์เกอร์ว่าไงปีเตอร์ Spider-Man No Way Home เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์